ไหน ได้มะเขือแล้วทำไง ดีใจ <laughs> เอ้าได้อีกแล้วอ่ะอีกทีได้อีกแล้ว สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ตามคำเรียกร้องอีกเช่นเคย อยากได้สูตรน้ำพริกกะปิของพี่แพรนะคะ อืมวันนี้ พี่แพรจะพาไปลุยสวนนะคะ เก็บวัตถุดิบแล้วก็พร้อมกับสูตรน้ำพริกกะปินะคะว่าใส่อะไรบ้าง วัตถุดิบนะคะ เรามีเองเราไม่ได้ซื้อนะคะ ซึ่งที่บ้านน้องแพรนะคะ ก็ได้ปลูกเป็นสวนเล็กๆเอาไว้อยู่ข้างบ้านนะคะ แล้ววัตถุดิบนะคะก็จะมีมีอะไรบ้างนะคะ
มะเขือ
หามะเขือ
มะเขือพวง
มะเขือพวง
ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาว เอ๊ะถั่วฝักยาวใส่ด้วยเหรอน้ำพริกกะปิ
เอาเอาเอามาจิ้มไงกับเอามา <laughs> เอามาแก้มน้ำพริกไง
อ่าโอเค เป็นผักจิ้มนะคะ แต่ว่าผักที่เป็นเขาเรียกอะไรส่วนผสมของน้ำพริกกะปิ
มะเขือพวง
มีมะเขือพวง มะมะเขือเปราะมะเขือเปราะก็จิ้มเหมือนกันใช่ปะ
มะ ใช่มะเขือเปราะก็จิ้มแต่ว่ามะเขือที่แก่แล้วอะค่ะเราจะเอาเม็ดมันใส่ไปด้วยให้มันดูแบบน่ากิน
อ๋อใส่เม็ดมะเขือลงไปด้วยอืมอันนี้คือเคล็ดลับของพี่แพรเลยนะ
ใช่
ซึ่งแบบว่า คือพี่กินติดต่อกันสองวันสามวันเนาะคืออ่า
ไม่เบื่อ
อร่อยไงน้องทำอร่อยอ่ะเออ พอกินข้าวปุ๊บพี่ก็ไลฟ์สดนะคะตอนเย็นอ่ะเวลาน้องถามว่าพี่กินกับข้าวกับอะไรกินข้าวกับอะไรก็จะบอกว่ากินน้ำพริกน้ำพริกแบบสองสามวันติดกันเลยน้องก็เลยอยากได้สูตรนะคะว่า พี่แพรตำยังไงทำไมพี่เอกินได้ทุกวันไม่เบื่อ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปเก็บผักกันเลยดีกว่าไปค่ะทุกคนไป อุ้ย
นี่นะคะมะเขือพวง
นี่นะคะมะเขือพวง
เราจะมาเก็บตรงนี้
อุ้ย นี่ต้นอะไรคะเนี่ย
พ่อกับแม่ปลูกต้นอะไรไว้ไม่รู้
นี่ ก็มาเก็บมะเขือพวงก่อน
เตรียมวัตถุดิบ
นี่มะละกอกล้วย อะโวคาโด เนี่ยค่ะแล้วก็นี่ อะไรไม่รู้นี่ต้นอะไร
อันนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาวนะคะ อันนี้จะเป็น มะเขือเปาะ มะเขือเปาะแปะ ไหนดูลีลาคนเก็บมะเขือหน่อยดิไอเก็บแบบมีลีลาหน่อยสิ <laughs> เอาใหม่ดิ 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 เร็ว อีกที อีกที
เดี๋ยวก่อนหาก่อนหามะเขือก่อน
ก็จะเป็นมะเขือเปราะนะคะ ต้นมะเขือเปราะ นี่ก็จะเป็น เอ่อ ผักบุ้ง แล้วก็ใบอะไรไม่รู้เนี่ย นี่โหระพา ไหน ได้มะเขือแล้วทำไง ดีใจ <laughs> โอ้ ได้อีกแล้ว อ่ะอีกที ได้อีกแล้ว <laughs> โหแบบว่า ต้นมันเล็กนะ แต่ว่ามันแบบ
ไป
ดกมากอะ
ได้เยอะ
ดูลูกดิ เนี่ย เนี่ย
อ่ะยุงกัดไหม
เนี่ย ทุกคน มื้อนี้ของพี่นะคะ ก็จะเป็น นี่เลย น้ำพริกกะปินะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า เครื่องปรุงใส่อะไรแบบไหนบ้าง ไป
เราก็มาดู ส่วนผสมก่อนว่ามีอะไรบ้าง นี่ตำน้ำพริกกะปิก็ต้องมีกะปินะคะ มีพริก แล้วก็กระเทียมมะนาว นี่นะคะมะเขือพวง น้ำปลา ผงนัว แล้วก็น้ำตาลนะคะ และที่สำคัญนะคะ มีครก
แล้วก็มีคนตำ
<laughs> โอเค ไปเริ่มทำยังไงก่อนคะ
พร้อมไหม
อันดับแรก
ก็เอาตำพริกกับกระเทียมก่อนนะ
อ่า อันดับแรกนะคะพริกกับกระเทียมไปเลย
ระวังนะตาใครตามัน
ตากูช่างมัน <laughs> แหลกประมาณไหนเดี๋ยวดิ
ประมาณนี้ค่ะ
นี่
พอแล้ว
อ่า ประมาณนี้นะคะ ไปต่อ
เราก็เราจะใส่มะเขือพวง
อ่า มะเขือพวงใส่ลงไปเลย
ให้ใส่เยอะไหม
ก็เอาตามใจเราชอบใช่ไหมคะว่าเราจะเอาเยอะขนาดไหน
ใช่ค่ะ อันนี้อยู่ที่เราชอบนะคะว่าเราจะเอาขนาดไหนแล้วเราจะใส่
โอเค นี่ พี่ก็ชอบกินนะคะ ชอบกิน
เราใส่เม็ดอันนี้ยังไม่แก่นะคะแต่ว่าเราจะใส่
นี่นะคะ นี่นี่นี่
นี่
เราจะใส่เม็ด
ใส่เม็ดมันลงไป
ไหนไหนดูหน่อย แคะยังไง
ก็แค่นี้ค่ะ
นี่ อ่า แคะเม็ดมะเขือ ลงไป อันนี้มันเป็นมะเขืออะไรคะอันเนี้ย
มะเขือไม่รู้อะ
มะเขือเปราะปะ
ไม่ใช่มะเขือเปราะมันเป็นมะเขืออะไรไม่รู้แต่มัน แต่มันก็กินได้อะ
เอา <laughs> แล้วก็ตำ
ตำ
แล้วไอ้เม็ดมะเขือพวงเนี้ยต้องตำให้ละเอียดเลยไหม ตำให้มันแตกได้เลยใช่ปะ
ตำให้มันแตกมันจะได้เข้าเนื้อน้ำพริกด้วย
โอเค ตำไป
ระวังเวลาตำระวังตานะคะเพราะว่ามันกระเด็น
แล้วยายล่ะ
<laughs> ไปไม่ถูกเลย
อันไหนขอลีลาคนตำหน่อยดิ
ไม่เอา
อ่า เร็วเร็วเร็วขอลีลาคนตำหน่อย เร็ว เมื่อกี้ยังมีลีลาตอนเก็บ
พอแล้วก็ลีลาตอนนั้นเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวมันกระเด็นเข้าตา
<laughs>
อ่ะ
อ่ะ
ขนาดนี้
นี่ อ่ะ ก็จะเดี๋ยวซูมไปดู ปึ๊บ ก็จะขนาดนี้นะคะ แล้วยังไงต่อ
อ่ะแล้วใส่กะปิค่ะ
กะปิ
ประมาณ
กะปิ
มานี่
โอเค
อีกหน่อยก็ได้อะ เพราะว่าเราตำแล้วแต่คนชอบนะคะแต่ถ้า
ใส่ประมาณไหนนะ สอง
ไม่ช้อนช้อนเนี่ยประมาณช้อน ไม่ถึงอะ
สองครั้ง อ่า
แล้วแต่ลองกะดูอะค่ะ ว่า
ว่าตำเยอะ ตำมาก
ใช่ถ้าถ้าตำน้อยเราก็ไม่ใส่เยอะเพราะว่ามันจะเค็ม
ตำน้อย โอเค
แต่เราใช้เป็นกะปิหวานนะคะเพราะกะปิกะปิ ถ้าเป็นกะปิธรรมดาที่ใส่แกงเนี่ยมันจะเค็มแต่ถ้าใช้กะปิหวานมันจะออกรสชาติกลมกล่อม
โอเค แล้วไงต่อคะ
ใส่น้ำตาลนะคะ
น้ำตาลทรายเท่าไหร่
เนี่ยช้อน ช้อนอะไรนะ
ช้อนชา
ช้อนชา
อ่ะ ไปใส่ไปหนึ่งช้อนชา
พอ ผงนัว
ผงนัวหนึ่งช้อนชา
หนึ่งช้อนชา ไม่พอ
ปึ๊บ
น้ำปลาน้ำปลานี่กะเอานะ
น้ำปลา ไก่เท่าไหร่อะคะ
อ่ะเดี๋ยวไม่รู้
อ่ะ
ช้อนหนึ่ง อ่ะช้อนนิดๆเดี๋ยวค่อยชิม
อ่ะ ช้อนนิดๆโอเค
แล้วก็ใส่มะนาว
มะนาวนี่ใส่เท่าไหร่คะ
มะนาวใส่แล้วแต่เราค่ะว่าเราชอบรสชาติแบบไหนเปรี้ยวเปรี้ยวไหมเค็มไหมหวานไหม อยู่ที่เราว่าเราจะเอา
แล้วน้องใส่เท่าไหร่คะ อ่ะ
น้องเหรอ น้องก็จะดูว่ามะนาวน้ำมันเยอะไหม
อ่า
สามซีกละกัน
สาม สามซีกนะคะ มะนาวใส่ไปสามซีก
ที่จริงมันต้องมีน้ำน้ำอุ่น น้ำอุ่นมาใส่นิดนึงอ่ะ เราเอาน้ำไม่อุ่นไหม น้ำของเรา
แล้ว แล้วมันจะได้เหรอคะ มันจะได้ตามสูตรเหรอคะ
ได้ค่ะ ได้ ก็คือน้ำไม่เย็นอ่ะ น้ำธรรมดา เดี๋ยวเราไปเอาแป๊บนึง
อ่ะ
น้ำนะคะ ประมาณ ช้อน สองช้อน
อ่ะ สองช้อนนะคะ สองช้อนโต๊ะ
สองช้อนนิด
อ่า น้ำสะอาดนะคะ สองช้อนโต๊ะ แล้วก็คนเลย
เลยแล้วก็ชิมเลย
แค่นี้เองเหรอ
ค่ะ เสร็จแล้ว
ไหนขอลีลาการชิมหน่อยดิ เดี๋ยวขอลีลาการชิมหน่อยดิ
นะชิมเลย
อือหือ
อร่อย
อร่อยไหนนะคะดูหน้าตาหน่อย
นะคะ
เดี๋ยวมาดูในชามดิ เดี๋ยวมาดูในถ้วยดีกว่า
ก็
โอเค นี่นะคะคือหน้าตาน้ำพริกของเราเสร็จแล้ว อืม
หอมมาก
หอม
หอมมาก ใครยังทำไม่เป็นก็ลองไปทำดูนะคะ เพราะว่าบอกวิธีการทำหมดแล้ว รับรองอร่อยค่ะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย ไปกินก่อน
<laughs>